สวัสดีครับ ผมชื่อเอกดนัยสง่าศรีครับ ชื่อเล่นชื่อจุนครับ ส่วนชื่อที่เพื่อนชอบเรียกเนี่ย เพื่อนเขาชอบเติมคำต่อท้ายชื่อผมว่าเป็นจุนนี่บ้าง จุนซูบ้าง จุนคุงบ้างอะไรครับ มาจากคณะบริหารธุรกิจ สาขาการตลาดไบลิงกัวครับ หลักสูตรสองภาษา หมายเลขผู้เข้าประกวดคือ BUAM ศูนย์ห้า ครับผม ก็ถ้าถามว่าทำไมถึงเรียนที่มอกรุงเทพนะครับย้อนไปที่สมัยเด็กผมอะผมมีความฝันว่าโตขึ้นอะผมต้องมีเงินสามารถดูแลพ่อแม่ได้ เลยคิดว่าอยากมีกิจการเป็นของตัวเองครับ ซึ่งเมื่อถึงวัยเลือกมหาวิทยาลัย ผมก็มองดูแล้วว่ามหาวิทยาลัยกรุงเทพเป็นมหาวิทยาลัยที่มีคุณภาพทางด้านอาจารย์และสิ่งแวดล้อมอุปกรณ์การศึกษาก็พร้อม อีกทั้งนโยบายครับก็คือทางด้านความคิดสร้างสรรค์และก็ความคิดแบบเป็นเจ้าของ ซึ่งทั้งสองอย่างนี้มันตอบโจทย์กับสิ่งที่ผมต้องการครับซึ่งมันสามารถทำให้ผมเป็นเจ้าของกิจการได้ แล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ยังสามารถนำไปต่อยอดในการใช้ชีวิตได้หลายอย่างอีกครับ ถ้าในมหาวิทยาลัยอะครับ ผมคิดว่าผมน่าจะเหมือนหอสมุดของมอกรุงเทพครับ เพราะว่าขึ้นชื่อว่าห้องสมุดครับ เป็นที่ที่เงียบสงบ แล้วก็น่าเข้าไปอ่านหนังสือไปใช้ชีวิตแบบอยู่กับตัวเอง ฟังเพลงสบายๆหรืออ่านหนังสือที่ต้องการอ่านครับ แต่ว่าในห้องสมุดนะครับก็อีกเช่นกันว่ามันก็ต้องมีทั้งหนังสือที่เป็นแหล่งความรู้ หรือว่าเป็นสิ่งบันเทิงที่อ่านแล้วมีความเพลิดเพลินหรือสนุกสนานครับก็เหมือนตัวผมครับ ถึงภายนอกจะดูแบบเงียบๆบ้างนิ่งๆแต่ถ้าได้เรียนรู้แล้วอ่ะมันมีอะไรมากมายที่อยู่ในนั้นนะครับ ผมคิดว่าผมเหมือนหมีครับ เพราะว่าหมีเป็นสัตว์ที่ดูน่าอบอุ่นแล้วก็ ดูน่าจะปกป้องได้ครับเพราะว่าไม่ว่าคนเขาทำแบบหมีมาทำเป็นตุ๊กตาบ้างหรือเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นของขวัญเงี้ยครับผมคิดว่าผม เป็นคนที่ชอบดูแลคนอื่นหรือให้ความ take care ใส่ใจคนอื่นครับแล้วก็ เหมือนหมีที่ว่าอยู่ในสภาพแวดล้อมที่กดดันหรือสภาพแวดล้อมที่อันตรายครับก็สามารถปกป้องลูกๆของมันได้อะไรเงี้ยครับ มีคนเคยบอกผมนะครับว่าภายภายนอกผมเนี่ยดูเป็นคนนิ่งๆดูเป็นคนแบบมีมาดไม่น่ามีอะไรแต่ในใจผมใน เคยเจอคนฝรั่งพูดว่า I see something in your eye ในตาผมเนี่ยมีอะไรที่น่าค้นหาอยู่ครับโดยส่วนตัวแล้วผมก็ชอบออกกำลังกาย แต่ก็ชอบกินเหมือนกันสองอย่างนี้มันไปด้วยกันไม่ได้ครับ เราต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งใช่ไหมครับ แต่ทุกวันนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับประมาณนี้ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยผมคิดว่าคนเราเวลาทำอะไรก็ต้องทำตัวเองให้มีความสุขเหมือนที่ผมแบบอยากกินก็กินอยากออกกำลังกายก็ออกเงี้ยครับ แต่ว่า มันจะจบแล้วว่าอีกนิดนึง เฮ้ย ไอ้เหี้ยไม่เอา ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ได้เห็นหน้าค่าตากันแล้ว แล้วก็ทุกคนที่เข้ารอบมาผมคิดว่าทุกคนมีทั้งความสามารถ และก็จุดเด่นที่แตกต่างกันไปนะครับ แต่ว่าในตัวผมเองแล้วเนี่ย เมื่อผมได้รับเลือกแล้วผมคิดว่าเมื่อเรามายืนณจุดๆนี้เราต้องทำสิ่งที่เราได้รับมาอย่างดีที่สุด เพราะว่าทุกคนเมื่อเลือกใครก็ถือว่าคนนั้นชอบใช่ไหมครับ ตั้งความหวังแล้วก็คิดว่าคนนั้นน่าจะทำหน้าที่นี้ได้ดีที่สุดใช่ไหมล่ะครับ ถึงผมจะไม่เพียบพร้อมนะครับ ไม่ใช่ดีพร้อมอาจจะไม่พร้อมทั้งด้านหลายๆอย่าง แต่ผมก็เป็นคนที่พร้อมที่จะดีนะครับ แล้วก็คิดว่า ทั้งเรื่องเพื่อนครูบาอาจารย์หรือสิ่งแวดล้อมผมจะทำให้ดีทุกอย่างครับ แล้วก็เรื่องการควบคุมอารมณ์เป็นต้นนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่น ความโกรธครับ ผมอยากบอก บางคนหรือที่ยังมีปัญหากับเพื่อนนะครับ ก็อย่าพูดว่า ความโกรธครับ โกรธไปได้แค่สะใจ แต่ให้อภัยได้มิตรภาพนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้ว ที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลครับ ก็คือความเป็นตัวผมหรือว่าเป็นสิ่งที่ผมอยากจะเป็นอยากจะทำให้ เพราะว่าผมรักทุกคนที่เลือกผมนะครับ อย่าลืมเลือกผมนะครับ BUAM ศูนย์ ห้า ครับผม อันยอง